ชาวนาต้องฟังนะครับ ชั่วโมงนี้ข้าวราคายังไงอย่าไปสนนะครับ แต่ถ้าเราสามารถเพิ่มผลผลิตได้เยอะและต้นทุนต่ำผมเชื่อได้เลยว่าเกษตรกรชาวนาทุกคนมานานหรือยังเอา
ผมใช้มารวมแล้วก็ประมาณ3 ปีผลผลิตที่ผ่านมานี่ผมก็ได้ยังเหมือนเดิมอยู่ครับ
ก็ยังได้เท่าเดิมอยู่เรามาโฟกัสที่3ไร่นั้นนะครับเริ่มใช้
อ่า
4T ครั้งแรกก็ผลผลิตเพิ่มขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนก่อนนี้ก็เคยทำมาอยู่ก็มันได้เต็มที่เลยนะมันก็จะได้อยู่ประมาณ3 ตัน
3ไร่ได้3ตันปุ๋ยกี่ลูก
ก็ใช้ปุ๋ยเต็มที่แล้วครับก็ใช้5 ลูกบ้างบางที4 ลูกบ้างข้าวมันไม่งามไง
เราโดบเต็มที่ไม่งามก็ใส่ปุ๋ยก่อนว่างั้นเถอะ
อ้าว ครับครับ อ่าอ่า
แล้วก็มีคนมาแนะนำให้รู้จัก 4T
อ้าว นั่นแหละตั้งแต่ มารู้จักกับคุณป้าสายก็มาแนะนำให้ผมใช้ครับ
ปลาสาย ตอนแรกเชื่อไหม
ทีแรกก็ไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่หรอกแต่คราวนี้มาทดลองใช้ผมก็ยังใช้ลองผิดลองถูกพอใช้ไปแล้วนะตอนที่ว่าข้าวเรา มันแดงๆอยู่มันฟื้นตัวไวครับกาบใบเรื่องๆหน่อยอะไรหน่อยนะครับ
หลังจากนั้นมาก็เริ่มใช้บูสเตอร์เข้าไปร่วมกับ 4T ตัวนี้ด้วย
ครับผม
ก็เริ่มฉีดตั้งแต่แรกเลยบอกว่าวิธีการตั้งแต่อะไรนะใช้ยาคุมหญ้าใช่ป่ะ
ก็ ตั้งแต่ เริ่มฉีดยาคุมครับ
แล้วเป็นยังไง
คุมค่าทีแรกเลยครับ
ตั้งแต่คุมค่าทีแรกเลย
ไม่ใช่คุมตมนะครับผม
คุมค่าก็คือปลูกไปแล้วหว่านไปแล้ว
คุมค่าแล้วครับ ครับพอฉีดคุมตม15 วัน เริ่มฉีดยาเพี้ย
ก็ใช้บูสเตอร์ใช้ 4T ตามสูตรเหมือนเดิม
ครับ ใช่
บูสเตอร์5 cc น้ำ20 ลิตร 4T 1ช้อนน้ำ20
ครับ
ลิตร
ครับ
อย่างอื่นใส่เติมไหม
ผมก็ไม่ได้ใส่นะ
ยาฆ่าแมลงใส่ไหม
ก็ไม่ได้ใส่ครับ
ยาฆ่าเชื้อราใส่ไหม
ไม่ได้ใส่
ฮอร์โมนนะ
ครับไม่ได้ใส่ก็
ชาวนาจริงๆเนี่ยฉันจะต้องเติมยาฆ่าแมลงเติมฮอร์โมนเติมยาฆ่าเชื้อราแบบโอ้โหรวมมิตรจิปาถะพี่ไม่เติมเลยเหรอ
ครับไม่ได้เติมหรอกเนี่ยใช้สองตัวเนี่ย
ไม่มีอย่างอื่นเติมเนี่ยนะ
ไม่มีครับก็พ่นพิษมันก็ดีขึ้นนะข้าวก็เขียว
เขียวดี
พอเราเห็นข้าวมันเขียวแล้วเราก็ อะไรมาใช้อีกทำไมอ่ะ
เติมทำไมอ่ะเห็นข้าวเขียวแล้วเพิ่มปุ๋ยป่ะ
พอข้าวเขียวปั๊บรุ่นหลังผมก็ลดปุ๋ยแหละผมเหลือ3 กระสอบเรามาเริ่มใช้
4T กับบูสเตอร์
โปรตีคอมพิวเตอร์นี่ก็ไม่ต้องไปเครียดอะไรมาก
นั่นคือความประทับใจแรกที่3ไร่จะเคยได้แค่3ตัน4ตันก็เพิ่มเป็นเท่าไหร่นะ6 ตันเนี่ย
6 ตันนะครับ
ก็ขออะไรหรือว่า
ก็ข้อที่ 1ครับ
ก็ขอ41นะครับ3ไร่
ก็ข้าวพื้นๆเรานี่แหละ
6 ตัน